ได้บ่สบายดีเนาะท่านผู้ชมตอนนี้พ่อกับมาเห็ดไกอ่อบฟางเนาะขันตอนแรกพ่อกนะเอือบก้อนเนี่ยไปไก่มาเนาะเพราะว่อรบขนไปที่พ่อเลยแล้วขันตอนแรกพ่อกะต้องเอือบเ้าะเนี่ยอันนี้คือหัวชีไข่เนาะหัวชีไข่ต้องตามให้มันแหลกเนาะพ่อกะถ้าใส่ในไก่ใส่ไก่อบฟางเนาะเพราะว่าใส่มันแฉ่ป่ะนะ เอือบอตอนที่สองเขากลับมิยังเขานยันจะเลยนนอแนนท่องในใส่นนเนี่ยเอือบเป็นที่ีย่พ่อแล้วเนาะท่านผู้ชมตอนนี้เขาก็าทำการไปโอบเนาะตอนนี้พ่อเขาอยู่ในประเทศยุโรปแถวแอฟริก,กาพุนะ่น่ะได้เอา ได้เอาไก่งวงเนาะหรือว่าไก่ต็อกก็ให้หม้ไฟอยูอ่ที่ามาอม่ไม่จะทำการเผื่อป้อ,อเลยเนาะอ่าตอนนี้เนาะเขาก,ทกาาขนะขา็ทำการเอาขวดเบียร์เนาะเขาทำการเอาขวดเบียร์เอาขวดเบียรเฉยบแล้วในหม,นนมน้าก็ทำการอนฉีอบเนาะวนฉีอบอบไก่เนาะเขาต้องถมใหม่มดีด้ก่อน ผมทำดีเนาะเนี่ยทำการเอาเอาเอาไก่ลงเนะานะท่านผู้ชมเนาะไ้ไก่ลงมาเป็นที่พ่อยแล้วเนาะอันนี้คือขเขาจยเอาโอ๊พลเนาะลงไป mình đi học tham gia nó, ăn thôn chị sai nó, thôn mấy lây gì lây nó. มันนี่ทำการนังไฟเนะานะมาเดี๋ย um นาะท่านผู้ชมเนาะนี่ทำการนังไฟเนาะเ <_ m ix> อาตอนนี้เนาะอันนี้ทำการนังไฟเนาะ <_ m ix> ตอนนี้ก็ทั่การผ่านไปเวลาเช้าสี่ชั่วโมงเนาะตอนนี้พ่อก็ได้ทำการเปิดเบิง,งร่องเบิงเนาะเป็วลาเป็นเวลากินนะเนาะเอามาขม้าใกล้ใกล้ก็คอยไม่ไปคอยไม่กระดิ <_ m ix> ่งิดไปคอยเนาะจังหวะนี่เนาะไปคอยกระดิ่ตกมาทุกนี่ Oh, sukses. Ah, jangan malah nih, sahabatku. Jang. nih. Timnya kemarin tim mana sih,